ชีสรสนมวัวผสมเนื้อผลไม้ ฉันจะเอามารีวิววันนี้ซึ่งฉันสั่งมาที่จริงอ่ะอันเนี้ยเขารีวิวกันตั้งนานเลยเป็นปีเลยแต่ว่านั่นแหละฉันอะเพิ่งมาทำคลิปฉันก็เลยอยากรีวิวให้เขาบอกว่าหรอยนักหรอยหน้า
Wow.
โอเค ไปแกะ กล่องกันเลยทุกคน ฉันก็รีวิวในสไตล์ฉันนะจ๊ะ ฉันไม่ได้รีวิวในสไตล์ใครค่ะ ใครชอบคลิป กินก็มาแหล่ฉันที่คลิปยาวถ้าใครชอบคลิปสั้นก็ไปแหล่ฉันที่คลิปเรียวซึ่งใครไม่ชอบหรือใครไม่อยากดูคลิปอะไรก็ติดตามไว้อย่างเดียวก็พอนะ <laughs> เอ็นเอ็นเอ็น ชีสรสนมวัว ผสมเนื้อผลไม้ ชีสอะไรนะเขาเรียกว่าชีสนมวัวมองโกเลีย ผสมเนื้อผลไม้อะไรสักอย่าง โอเคที่จริงอ่ะฉันน่า จะแกะตั้งนานแล้วแต่วันนี้เนี่ยดูดิ รู้ฉันน่ะมันช่วยแกะโดยการใช้ฟัน <laughs> แมว โอเคทุกคนดูในนี้ถ้าฉันจะไม่ผิดก็ประมาณ50ชิ้น ประมาณ50ชิ้น แล้วฉันจะพามาดูว่ามีรสอะไรบ้างนะเพราะฉันอยากกินมาเธอคิดว่าขนาดแม่อดใจไม่ไหวยังต้องลุกขึ้นมากัดลังอะคิดดู ฉันว่ามันต้องร่อยอะ พอฉันไปดูเขารีวิวมาไล่คนแล้ว เป็น 150 บาท จะได้รสอะไรบ้างไปดู อ้าว ตายแล้วมันแกะของฉันตั้งแต่ตอนไหนวะ อันนี้รสส้ม เธอดูเล็บฉันดิอันนี้รสส้มนะเธอ น่าจะแมวฉันแกะแหละรู้ฉันแกะ ฉันจะชิมรสส้มก่อนนะ มันนมผงอัดเม็ดอ่ะ แต่ว่า <coughs> ผสมเนื้อส้มที่มันจะออกเปรี้ยวๆน้อยๆแล้วก็มีกลิ่นส้มน้อยๆ โอเค รสส้มผ่านไป ต่อไป อันนี้ก็ส้ม อันนี้แอปเปิลค่ะ อันนี้อะไรนี่ อะไรวะ อันนี้ก็ส้ม อันนี้ก็ส้ม หรือว่าอันนี้แอปเปิล เออ อืม แอปเปิล แอปเปิลหรือเปล่าไม่รู้ มันนมอัดเม็ดแล้วก็มีกลิ่นแอปเปิล แล้วก็มีเนื้อแอปเปิลน้อยๆ ต่อไปรสสตรอเบอรี่ อยาก สตรอเบอรี่ด้วย เปรี้ยวๆหน่อยๆ อันนี้รสทับทิมหรือเปล่า ดู รสอะไรเนี่ย พอกินไปแล้วมันก็คล้ายๆกัน เดี๋ยว ไปทำเนื้อผลไม้ ก็เอารสสตรอเบอรี่มาให้เยอะนะ หมดแล้วเธอฉันได้มาอ๋อแล้วก็จะมีรสกีวี มีรสกีวีมานึ่ง มีรสกุหลาบกันเดี๋ยวเราเอารสกีวีก่อน แล้วก็อันสุดท้าย หมดแล้ว กุหลาบ มันดูไม่ค่อยอ้อนะ รสชาติธรรมดาว่าเพื่อน ไอ้มันจะมีรสชาติเปรี้ยวปลายๆแล้วก็เหมือนนมอัดเม็ดโรงเรียนแล้วก็มี รสเปรี้ยวปลายๆ ได้กินผลไม้นิดหน่อย เจ้านาย ที่อร่อยที่สุดสตรอเบอรี่จ้ะเจ้านายสตรอเบอรี่ อร่อยที่สุด โอเค ต้องไปซื้อนะเธอ เดี๋ยวฉันจะ เอาลิงก์ไว้ข้างหลังซึ่งเธอก็ กดซื้อนะ ใครอยากชิมว่ารสชาติมันอร่อยแบบไหน จิ้มลิงก์ข้างหลังเลยพวกเธอ โอเค